ผมเจอเธอแล้ว เธอทำให้ผมประทับใจมาก เธอหน้าเหมือนแม่มากเลย ผมสัมผัสได้ถึงความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว เหมือนสมัยตอนเราอยู่ปราก รู้ไหม ตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน เธอสวยมาก เหมือนแม่ผมเลย ผมสัมผัสได้ถึงความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว เหมือนสมัยตอนอยู่ปรากเลย
คุณฟังรู้เรื่องไหม
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่องสิ
ขอร้องผมสิ
ขอร้องล่ะ
จริงใจหน่อยสิ
ได้โปรดได้โปรด ขอร้องละค่ะบอกฉันเถอะ
เขาบอกว่าดีใจที่ได้เจอคุณ เขาชอบคุณมาก คุณหน้าเหมือนแม่เขามากเลย แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณชอบเขาหรือเปล่า
ไม่งั้นให้เขาอยู่ที่นี่สักเดือนแล้วค่อยหาวิธีให้เขาย้ายออกไปเถอะ
ไม่ได้
ฉันจะจ่ายค่าเช่าให้ 3,000
บอกว่าไม่ไง
4,000
10,000
5,000
8,000
5,500
6,000
ตกลง